แต่ของเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นกึ่งวิกฤตแต่มันเป็นแบบหนังยาวอ่ะ คือมีวิกฤตดีกว่านะคือมีวิกฤตปุ๊บรัฐบาลจะออกอะไรตุ้ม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 ออกมาได้ถูกไหมตอนนี้มันไม่เป็นวิกฤต ก็ออกอะไรไม่ได้ มันแค่เศรษฐกิจโตต่ำ เศรษฐกิจมันโตต่ำยาวนานอันเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นแผลแล้วแบบรักษาไม่หายสักทีอ่ะ แล้วมันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่
แต่ละช่วงที่มี crisis สร้างเศรษฐีเสมอนะคะ รอบนี้ มีโอกาสเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ยากกว่าเดิมเยอะ ผมถึงบอกว่าต้องมีคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงแต่พอดีความเชื่อของคนอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น ก็เลยทำให้ไม่อยากจะช่วยตลาดหุ้น
ถ้าถามว่าครั้งนี้ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นวิกฤตแล้ว เศรษฐกิจโตต่ำมาก ตลาดหุ้นไม่ไปไหน BAI เข้ามา disrupt เราอีกนะคะหนี้สินประชาชนเราก็เยอะนะคะ หนักถึงขั้นวิกฤตที่สุดแล้วหรือยังคะ
คือถ้าถามว่าเป็นวิกฤตที่สุดแล้วจริงๆยังนะเพราะว่าจริงๆวิกฤตสมัยก่อนเนี่ยมันเกิดทันทีทันใด เช่นต้มยำกุ้งปี 1997 นะครับก็ทันทีทันใดเพราะว่าประกาศลอยค่าเงินบาท ซึ่งไม่มีใครเตรียมตัวเลย
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือผู้คนที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็นรายใหญ่ๆนะเพราะว่าใครนำเข้ามาก็ขาดทุนมโหฬารนะครับถ้าใครจำได้สมัยนั้นทรูก็โดนไปค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็ขึ้นนะครับพอผ่านตัวของกรณีของต้มยำกุ้งมาเนี่ยก็จะมี hamburger crisis ตามมาอีก ซึ่งแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยคนอาจจะเริ่มเรียนรู้นิดนึง ในเชิงของตลาดหุ้นนะไม่ใช่เชิงของเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีแต่เชิงตลาดหุ้นเนี่ยคนมองในเชิงบวกมากขึ้นเพราะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเร็วแล้วก็แรง ซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้คำว่า QE กลับมา แต่ว่าสุดท้ายที่ผมเชื่อว่าที่แย่ที่สุดก็คือโควิด เพราะมันไม่มีการเตรียมตัวแถมไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ถ้าเราจำได้นะครับโควิดแรกๆเนี่ยไม่มีใครรู้เลยเฮ้ยมันเดินออกไปไหนก็ไม่ได้ถูกไหมครับเราจะต้องอยู่ในสถานที่ เพราะว่าถ้าไปเสี่ยงเราอาจจะเสียชีวิตได้ผมว่าโควิดเนี่ยหนัก หนักแบบไม่รู้ชะตาชีวิตเลยว่าอีกกี่วันอีกกี่เดือนแล้วทุกอย่างจะกลับมาได้ผมว่าวิกฤตอ่ะนี่แรง แต่ผมเชื่อว่าอย่างที่เรียนทุกวิกฤตมันอยู่ที่คนตอบรับหรือวิธีการตอบสนองทุกคนก็อัดมาตรการทางการเงินมาตรการทางการคลังเข้าไปผมเชื่อว่าอันนี้แหละทั้งโลกเวลามีวิกฤต จะสนองตอบได้เร็วแต่ของเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นกึ่งวิกฤตแต่มันเป็นแบบหนังยาวอ่ะ คือมีวิกฤตดีกว่านะ
ค่ะ
คือมีวิกฤตปุ๊บรัฐบาลจะออกอะไรตุ้ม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 ออกมาได้ถูกไหมตอนนี้มันไม่เป็นวิกฤต ก็ออกอะไรไม่ได้ มันแค่เศรษฐกิจโตต่ำ คือมันคล้ายกันไหมโตต่ำกับเป็นวิกฤต <laughs> ผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็น definition ใหม่ดีกว่าว่าพอมันเศรษฐกิจโตต่ำแล้วมันแต่ยากลากยาว คือผมเชื่อว่าทุก รัฐสมัยของการเมืองเขาไม่อยากบอกว่ารัฐสมัยเขามันจะมี GDP ติดลบเนี่ยเพราะทั้งไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
เขาก็เลยพยายามจะยื้อให้มันอยู่สูงขึ้นไปแล้วเป็นที่มาว่าเศรษฐกิจมันโตต่ำยาวนานอันเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นแผลแล้วแบบรักษาไม่หายสักทีอ่ะ แล้วมันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ เราก็ต้องรอไปจนกว่าเราจะมีหมอมือใหม่ ที่หนึ่งกล้านะครับกล้าทำกล้าคิดแล้วก็ฉีกแนวทุกอย่างผมว่าอันนี้ถามว่าจะเกิดได้เมื่อไหร่ก็คงต้องรอดูนะครับว่า สมัย 3-4 ปีข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้เกิดอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าไทยเนี่ยพร้อมจะขึ้น ได้ทันทีเพราะว่าเราขาดในเรื่องเกี่ยวกับ นวัตกรรมใหม่ๆแล้วคนพร้อมที่จะเป็นผู้นำที่จะแบบทุกคนนะเรากำลังจะมี A B C D
ค่ะ
ฉายภาพให้คนดูซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เวลาคุณพูดอะไรเนี่ยคนเขาแทร็กได้ทันทีว่า มันน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือนะครับถ้าน่าเชื่อถือเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นไทยก็น่าจะขึ้นได้ทันทีแต่ว่าสำหรับหุ้นไทยปัจจุบันอย่างที่เรียน เนื่องจากโตต่ำหาหุ้นปันผลไว้ก่อนผมพยายามจะบอกเสมอนะครับว่าคุณซื้อหุ้นที่มีปันผล6หรือว่า 6% หรือว่าคุณจะมี REIT ประมาณ 8% ใน 100% ของพอร์ตเนี่ยคุณมีประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้ากับว่าอย่างน้อยคุณมีตัว safe ในตัวของ cushion อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณก็แบ่งกระจายจะไปลงทุนอะไรก็ได้หรือจะไปลงทุน DR หรือลงทุนในต่างประเทศก็ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าสไตล์อย่างเงี้ยจะดีกว่า นะเพราะภายใต้สมมติฐานที่เรียนว่าเศรษฐกิจยังโตต่ำปีนี้ปีหน้าปีนู้น ก็คงต้องปรับตัวเราเองครับจะไปปรับคนอื่นก็คงลำบากครับ
ในมุมของพี่ถนอมศักดิ์นะคะ เรายังมีโอกาสเห็น New High ในตลาดหุ้นไทยอีกไหมคะ เมื่อสักครู่ที่บอกว่าถ้าเราเปลี่ยนหมอมือใหม่ที่เป็นหมอผ่าตัดที่เก่งได้นะคะ คนทำ policy ที่เก่งเข้าใจปัญหา หุ้นพร้อมที่จะกลับขึ้นมานะคะคำว่าหุ้นพร้อมจะกลับขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสไหม 1,800 2,000 การที่กลับมาเรือนรองของตลาดหุ้นไทยขนาดนั้นเนี่ยเห็น ทิศทางไหมคะ
คือถามผมนะยาก ภายใต้สมมติฐานว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ มีอย่าลืมแต่ว่าหุ้นไทยโครงสร้างตอนนี้ก็คือ แบงก์กับตัวพลังงาน
ค่ะ
มีอย่างเดียวถ้าคุณกีตาร์บอกอย่างนี้นะน้ำมันทะลุ 200-300 เหรียญ ก็ปตทปตทสผท็อปอะไรเนี่ยโอ้โหขึ้นกันกระฉูดราคามันจะขึ้นแรงมากถูกไหมแต่มันจะเป็น
ค่ะ
short term
ค่ะ
แต่ว่าทั้งประเทศจะเสียหาย คือ
คือมันต้องเป็นยุควิกฤตแล้วล่ะน้ำมัน200เหรียญ
ใช่คนกระจุกก็คือกระจุกเฉพาะบริษัทที่ได้ประโยชน์
ค่ะ
แต่คนที่เหลือทั้งประเทศเนี่ยจะแย่ จะได้รับผลกระทบเชิงลบถามว่ามีโอกาสไหมก็มีแต่อย่างที่ผมเรียนมันก็จะต้องภายใต้เงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่ราคามันผิดปกติ หรืออย่างที่ผมเรียนเนี่ยถ้าสามารถที่จะแก้ไขซึ่งผมยังไม่เห็นภาพนะ 3-4 ปีนี้ผมก็ยังไม่เห็นอะไรใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมเอาง่ายๆเราอยากมีหุ้นเทคมากขึ้นตอนนี้ยังไม่มีเลย ผมคิดว่าเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้ถ้ามีนะครับก็อาจจะเป็นตัวช่วยหรือถ้าไม่มีก็เชิญใครก็ตามในต่างประเทศเวลาเขามาลงทุนเนี่ยก็ listed ซึ่งจริงๆได้ยินมา นานพอสมควรแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นนะยังไม่มี ก็ถ้ามีเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะพูดว่าเราอยู่ 1,800 แล้วอยู่นานๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นไปติ้งแล้วก็ลงมาเนี่ยอันเนี้ยก็ผมว่าโอกาสน้อยครับ
ค่ะที่ถามเนี่ยเพราะว่าพี่ถนอมศักดิ์ได้เห็นตลาดหุ้นไทยในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาแล้วใช่ไหมคะยุคที่เรา 1,700 ยุคที่เรา 1,800 ยุคที่ตลาดบูมมากแล้วก็ธุรกิจในตลาดก็ต่างมีความคึกคักนะคะฝรั่งก็สนอกสนใจบ้านเรามากเลยนะคะมันมีอะไรที่เป็น Key Success ในยุคนั้นเหรอคะแล้วตอนนี้เราขาดอะไรไป
ครับถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยที่บูมเนี่ยผมจำได้เลยก็คือจะมีคำว่า มันจะมีโปรจากต่างประเทศที่ไหลเข้ามาสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีโปรที่จากต่างประเทศเข้ามาคือเราไม่อนุญาตให้เงินต่างประเทศน่ะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้
ค่ะ ค่ะ
พอผ่านยุคสมัยคุณน่าจะคุณธารินไกรวิสมัยคุณ ที่ ของไทยพาณิชย์นะครับว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่เอาเงินต่างประเทศน่ะมาปล่อยกู้ ให้กับสถาบันการเงินในเมืองไทยเหมือนกับระดมทุนได้
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนมันจะถูกมากก็เลยเป็นที่มาว่ามันเกิดสภาพคล่องในระบบ สูงขึ้นมาเลยช่วงนั้นหุ้นก็บูมกันหมดอสังหาริมทรัพย์ขึ้นกันแรงเพราะว่าสมมติว่าเราจะกู้ยืมดอกมันต่ำมากมันเหมือนกับเงินท่วมตลาดเลยครับ ช่วงนั้นแหละที่ราคาหุ้นอ่ะขึ้นแรงที่สุดถ้าผมจำไม่ผิดนะขึ้นไปหลักแล้วมันก็ตรงกับอาจจะเป็นช่วงของคุณชาติชายชุนวันอะไรก็แล้วแต่ที่ก็บูมในเรื่องของ property ด้วย
โชติช่วงชัชวาล
นั่นแหละครับมันก็ตามกันมาก็เป็นจังหวะนั่นแหละที่ผมเห็นว่าหุ้นขึ้นแบบ อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแค่เปลี่ยนนโยบาย แค่เปลี่ยนนโยบายเท่านั้นเองซึ่งผมเชื่อว่าอย่างที่คุณกีตาร์ถามว่ามันมีโอกาสไหมมีถ้าเราไปหาอะไรก็ตามที่มันปรับเกณฑ์ ให้ฝรั่งสมมติซื้อได้มากขึ้นหรืออย่างตอนเนี้ยที่ผมอยากได้มากก็คือว่าไอ้กรณีของ MSCI เราเห็นทุกไตรมาสเลยเนี่ยของเราน้ำหนักลงตลอดเวลา จริงๆเนี่ยเวลาเขาคำนวณตัว MSCI เนี่ยมันก็คือดูขนาดไซส์ตลาดมันขึ้นหรือมันลง และตัวสำคัญก็คือไอตัวของ Free Float Adjusted ก็คือตัวของไอ้ Free Float ของเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นแบบ Free Float เล็กๆน้อยๆคือถ้าเราปรับให้มันคล้ายกับของเขา <coughs> เราจะไม่ต้องแบบปรับเยอะๆและอย่างแรงๆ เพราะว่ามันเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่อยู่นะครับเราคิดแล้วแต่เรายังไม่ทำ <laughs> นะครับ เพราะว่าเราคิดว่ามันอาจจะมีผลกระทบอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยก็ถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันดีในระยะยาว เราก็ควรจะทำ จะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยถ้าเราทำวิธีนี้มันก็น่าจะจบปัญหานี้ไปนานแล้วนะอะไรเป็นต้น ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำได้หรือภาษี นะครับสมัยก่อนเนี่ยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีสมมติ ทำไมเราไม่เอาอย่างนั้นคล้ายๆเพราะตอนนี้มันระบบเหมือนกับอัตราภาษีมันไม่ได้จูงใจ ก็ทำได้นะผมเชื่อว่ามันก็มีผมถึงบอกว่าต้องมีคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงแต่พอดีความเชื่อของคนอย่างหนึ่งก็คือว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น ก็เลยทำให้ไม่อยากจะช่วยตลาดหุ้น เหมือนกับไปช่วยคนอุ้มคนรวย นั่นคือสิ่งที่เป็นความคิดค่านิยมของคน แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่ตลาดหุ้นของเราถ้าอยากโตอย่างศักยภาพเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องทุกๆแผนกเข้ามาพร้อมกันอ่ะ แล้วก็ไอ้เรื่องของภาษีในเรื่องของมาตรการอุดหนุน ผมว่าทุกคนอยากเข้าตลาดแหละถ้าสมมุติว่าคุณกีตาร์มีบริษัทแล้วไม่ต้องเสียภาษีสมมตินะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเสื่อมหักได้2เท่าอะไรก็แล้วแต่ทำไมจะไม่เข้าอ่ะมันได้กำไรเยอะกว่าอยู่แล้ว ถูกไหมครับอันเนี้ยผมเชื่อว่ามันไม่ได้ยากเพียงแต่ว่า ในเรื่องของรายได้บางส่วนที่หายไปแต่ถ้าเรามอง longer term index ที่ขึ้นมามันก็ทำให้บริษัทมีกำไรเยอะขึ้นคนก็จะไปเสียภาษีได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน อันเนี้ยมันก็ต้องคิดหลายๆด้านแต่ผมเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นไอเดียที่เราทำได้นะทำได้เลยดีกว่า
แล้วคือถ้าพูดถึงโอกาสในการที่ตลาดหุ้นไทยจะเป็น แหล่งลงทุนที่พลิกชีวิตสร้างความมั่งคั่งให้กับนักลงทุนนะคะตลอดเส้นทางที่พี่ถนอมศักดิ์อยู่ในตลาดมาตลอดนะคะก็คงจะเห็นว่าทุกๆวิกฤตจะมีนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะคะมีพอร์ตพันล้านหมื่นล้านขึ้นมานะคะแต่ละช่วงที่มี crisis สร้างเศรษฐีเสมอนะคะรอบนี้ มีโอกาสเป็นอย่างนั้นไหมคะ
คือรอบนี้ต้องบอกว่ายากกว่าเดิมเยอะ สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า information อ่ะไม่ได้ง่ายอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยบริษัทจดทะเบียนประกาศงบ เนี่ยกว่าจะรู้ว่าเรากว่านักวิเคราะห์จะได้ข้อมูลมาสมมติประกาศคืนนี้ กว่าจะได้ข้อมูลมาก็อีกวันหนึ่ง กว่าจะมาเขียนก็อีกวันหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี lag time ที่มันเกิดขึ้นถูกไหมครับมันก็จะไอ้ช่วง lag time เนี่ยราคามันก็จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นช่วงนั้นอาจจะมีการเก็งกำไรได้สูง แต่สมัยนี้ในเชิงของข้อมูลเนี่ยอย่างที่ผมเรียนชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็มาแล้ว แล้วมันก็มีผลทันทีคือไม่ใช่เรารู้คนเดียว อาจจะมีกลุ่มน้อยที่รู้ แต่ตอนนี้มันเป็นกระจายวงกว้างที่รู้
ค่ะ
การที่จะมีกำไรส่วนเกิน มันจะต้องเป็นเกิดจากกรณีที่ทุกคนได้ข้อมูลไม่เท่ากัน ถ้าเราเรียนหนังสือมาก็คือในทฤษฎีมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าทุกคนได้ข้อมูลพร้อมกัน ไอ้กำไรส่วนต่างที่คุณจะได้มันจะน้อย
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีคนได้ข้อมูลเร็วกว่า หรือมีเฉพาะกลุ่มได้เร็วกว่า
โอ้
กำไรเขาก็จะได้เยอะกว่าเป็นต้น
ค่ะ คือ ความอสมมาตรของข้อมูลทำให้บางคนได้เปรียบกว่า
แน่นอน แน่นอนครับ เพราะว่าอันเนี้ยสมมุติว่าถ้า สมมุติเราทราบในเมืองไทย แต่ว่าฝรั่งเขายังไม่รู้ คุณจะเห็นว่าหุ้นไทยมันขึ้นไปรอ
ค่ะ
แล้วฝรั่งก็มาซื้อตามอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือลักษณะของข้อมูลที่มันได้ไม่เท่ากัน นะครับ อย่างอเมริกาเนี่ยเห็นชัดก็คือ เราจะเห็นว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นหลังจากงบประกาศ หรือลงก็ลงอย่างงบประกาศ ไม่มีใครรู้ก่อน
ค่ะ
แสดงว่าอะไรทุกคนได้ข้อมูลพร้อมกัน แต่ว่าสมมติคนได้ข้อมูลไม่พร้อมกัน ซึ่งอย่างที่กลต.หรือตลาดพยายามจะจับก็คือว่ามันมี insider information หรือเปล่า หรือใครก็ตามที่รู้ อันนี้แหละ มันทำให้กำไรแต่ละคนไม่เท่ากัน ส่วนสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียนนิดนึงว่าการลงทุนเนี่ย มันไม่ค่อยได้ยากเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณกีตาร์จะลงทุนในหุ้นนะ มันมีหุ้นให้เลือกไม่กี่ตัวหรอก
ค่ะ
นะครับ อย่างมากก็ไม่เกิน50ตัว คุณก็ซื้อพวกนี้แหละ สุดท้ายมันก็จะขึ้นไปเอง เพราะมันจะเป็นตัวที่ทุกคนที่เข้ามาใหม่ก็จะซื้อตัว เดียวกัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆ NVIDIA ปีที่แล้วเนี่ยที่มันลงไปแบบตอนที่มันยังไม่ขึ้น ไม่มีใครซื้อเลย พอทุกคนบอกว่า NVIDIA NVIDIA ถามว่าทุกคนรู้จักไม่รู้จัก แต่ทุกคนรู้อย่างเดียวว่าซื้อแล้วขึ้น ก็ NVIDIA ตอนนี้ก็ยัง NVIDIA อยู่นะครับ คล้ายๆกัน แต่ถามว่าคนเข้าใจมันไหมผมว่าน้อย อันนี้คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าคนที่มีเงิน มีต้นทุนแบบว่าเงินเย็น
ค่ะ
ซื้อแล้วเก็บไว้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีอย่างสมมติแบงก์กรุงเทพสมัยก่อนที่56ไฟแนนซ์เนี่ย
ค่ะ
โอ้ตอนนั้นลงมาผมยังเห็นกสิกร น่าจะ10กว่าบาทเอง แล้วมันคือ ทำไมตอนนั้นไม่มีใครซื้อเลยเพราะทุกคนกลัวทุกคนไม่มีเงินแหละ แต่คนที่มีเงินเขาก็สามารถจะเข้ามาซื้อได้ ผมถึงบอกว่าไอ้จังหวะอย่างนั้นนะมันไม่ได้มีตลอดเวลาที่จะเกิดขึ้น แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับหุ้นบางตัว เช่นช่วงที่ผ่านมามีคนลงราคาหุ้นมันร่วงมาแรง บริษัทเสี่ยงเจ๊งแต่มีคนมา acquisition มันราคาก็พุ่ง
ค่ะ
อันนี้แหละผมเชื่อว่าถ้าใครลงทุนประเภทนี้ได้ฝีมือดีจริงๆถึงจะเข้าไปลงทุนพวกนี้ได้ครับ
สุดท้ายนะคะถ้าอยากจะให้พี่หนอมถ่ายทอดมุมนะคะจากการเป็นรุ่นใหญ่นะคะในตลาดหุ้นไทยนะคะอยู่กับตลาดมามากกว่า30ปีนะคะวันนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับนักลงทุนรุ่นใหม่นะคะหรือว่ารุ่นปัจจุบันที่เขาต้องเผชิญความท้าทายหลายอย่างแล้วก็เมื่อสักครู่อย่างที่พี่หนอมบอกนะคะว่า เรื่องของข้อมูลมันก็ยากมากขึ้นเพราะว่าคนก็รู้กว้างแล้วนะคะเรื่องของภาพของการ growth เศรษฐกิจก็โตต่ำด้วยเรื่องของกำไรมันก็จะโตต่ำไปตามเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของ AI disruption ก็ทำให้การทำธุรกิจอาจจะยากขึ้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของกำลังซื้อของคนไทยที่ตกต่ำลงไปด้วยนะคะอะไรที่จะเป็นสิ่งที่นักลงทุนรุ่นใหม่หรือกระทั่งคนที่อยู่ในวงการตลาดเงินตลาดทุนรุ่นใหม่เนี่ยจะหวังได้กับตลาดหุ้นไทยในยุคนี้
คือตอนนี้นักลงทุนรุ่นใหม่ผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเก่งขึ้น มีความรู้รอบตัวมากขึ้นคือสมัยก่อนนะครับลงทุนเนี่ยฟังอย่างเดียว คนนี้บอกว่าให้ซื้อฉันก็ซื้อเวลาถามซื้อเพราะอะไรเพราะคนนี้เขาบอก
ค่ะ
ก็ซื้อตามเขาแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่แล้วซื้อเขาจะมีเหตุผลเสมอว่าทำไมให้ผมซื้อแพงไหมเทียบกับตัวนั้นตัวนี้เพราะนั้นผมเชื่อว่ามันเป็นพัฒนาการที่ดีสำหรับนักลงทุนในปัจจุบันนะครับที่จะมีการลักษณะใช้ข้อมูลในเรื่องของการเข้าไปลงทุนมากขึ้นแต่อย่างที่ทราบนะครับว่าข้อมูลเนี่ยอย่างแม้กระทั่งผมเองก็ตามเนี่ยเดิมเราอาจจะเก่งในประเทศไทย แต่ตอนนี้มันมีทั้งโลกให้คุณอ่านข้อมูล และผมเชื่อว่าทุกคนก็อ่านไม่จบอ่านไม่หมด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็พยายามหาวิธีผมบอกหาวิธีนะพอคุณมันเยอะจะทำให้สกรีนลงมาเหลือประมาณไม่กี่ตัวจะทำยังไง เป็นไปได้พอร์ตของคุณเนี่ยอย่างมากก็มีไม่เกิน10ตัว เพราะว่าเวลามันเกิดวิกฤตสมมติถ้าคุณกีตาร์เกิดวิกฤตประเทศนั้นประเทศนี้ ขายไม่ทัน ถูกไหมถ้าคุณพอคุณกีตาร์ขายเองสมมตินะออนไลน์ มีเกิดวิกฤตขึ้นมาฉันจะไปขายตัวไหนก่อนดีอะไรมันไม่ทันเพราะฉะนั้นพอร์ตเนี่ยไม่ใช่ว่ามีตั้ง50ตัว60ตัวเนี่ยมันลำบากมี10ตัวแล้วก็ใน10ตัวอาจจะแบ่ง คุณซื้อตัวนี้เพราะปันผลหรืออะไรก็ตามอีกอันหนึ่งคุณมอง growth แล้วให้มองทุกไตรมาสนะครับว่ากำไรมันเป็นไปอย่างที่เขาคิดเขาบอกหรือเปล่า นะครับและถ้าสมมุติว่าครั้งแรกเขาทำ มีการแจ้งแล้วก็บอกว่าทำไม่ได้ ครั้งที่สองก็ทำไม่ได้ ก็อันนี้เราคงต้องเปลี่ยนตัว นะเพราะไกด์แดนที่ให้มามันมีการสะท้อนอยู่แล้วว่ามุมมองผู้บริหารอันเนี้ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่สามารถที่จะแบบทำให้เรามีความเชื่อมั่นต่อไปตรงข้ามถ้าเราไปกับบริษัทอื่นโอ้โหเขาบอกมาแล้วก็กำไรโตเยอะกว่าที่เราคิดเยอะมาก ผมเชื่อว่าอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นคุณทิวาหรือใครก็ตามพวกเนี้ยเขาก็จะมาจากเรียนรู้จากประเภทเนี้ยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเป็นนักวิเคราะห์นะจริงๆจะดูจากผู้บริหารเลย คนเนี้ย พูดแล้วน่าเชื่อถือ คนเนี้ยโอ้โหมี vision ดี เราจะรู้เลยว่าคนเนี้ยน่าจะ follow บริษัทเขา
แต่นั่นคือถ้ากับประสบการณ์การเป็นนักวิเคราะห์มาตลอดชีวิตเนี่ย ดูสำคัญที่สุดว่าจะเลือกลงทุนหุ้นอะไรเนี่ยดูที่ผู้บริหารล่ะคะ
หลักๆเลยเนี่ยพองบเนี่ยผมดูผู้บริหารเลย เพราะว่าทุกปีเนี่ยอย่างเช่นเขาจะพูดอย่างสมมติบางคนอาจจะพูดแค่ปีละครั้งเอง นะครับอย่างยกตัวอย่างคุณไฮนิกี้อย่างเงี้ยมินเขาก็ไม่ได้พูดเยอะสมัยก่อน
ค่ะ
แต่เวลาไปฟังเขาพูดเนี่ยมันน่าเชื่อถือมาก แล้วเขาก็ไม่ได้พูดแบบเหมือนกับเกินเลยไปที่มันจะจับต้องไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าโอเคมันมีวิกฤตทำให้เขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น เราต้องดูว่าเขาสามารถจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าผมถึงบอกว่าคนที่เก่งจริงๆก็คือคนที่แก้ปัญหาเก่ง เพราะว่าไอ้เรื่องของโลกปัจจุบันมันมีทุกๆเรื่องเข้ามา
ไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหา
ใช่คนไม่เจอปัญหาก็คือถือว่าโชคดีแต่ผมว่าคนที่เก่งคือคนที่แก้ปัญหาเก่งที่แต่ละรุ่นพ่อมาเนี่ยมารุ่นลูกมาเป็นรุ่นต่อๆไปเนี่ย พัฒนาอย่างไงให้เขาต่อเนื่องได้อย่างต่อเนื่องอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ผมจะมอง management ก่อนนะ คีย์หลักเลยฟังเดี๋ยวเอาไว้ถ้าคุณกีตาร์สัมภาษณ์เยอะคุณกีตาร์ก็จะรู้ว่าคนนี้เนี่ยโอ้ฟังแล้วแบบ น่าเชื่อถืออ่ะคนนี้ถ้ามีบริษัทเขาเนี่ยผมคงซื้ออ่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเอาลุกที่เขาให้เราเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้ มีโอกาสสูง อันเนี้ยผมว่าดูจากผู้บริหารเป็นหลักเป็น keyword ซึ่งจริงๆอยากให้นักวิเคราะห์โทษครับอยากให้นักลงทุนทั้งหลายที่เล่นหุ้นเนี่ยที่ไม่เคยไปฟังนะ ลองไปฟังในเรื่องของ Opp Day หรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณควรจะเข้าไปฟังนะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้ feeling เลยคุณจะรู้เลยว่า บริษัทนี้ให้น่าเข้าไปซื้อเพิ่ม บริษัทนี้อาจจะต้องเปลี่ยนตัว นะครับถึงแม้มันจะดีไม่ดีเปลี่ยนดีกว่าอันเนี้ยไม่น่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ มันเป็น first impression แล้วมันก็จะเป็นภาพตลอดไปอย่างกรณีของคุณวอร์เรน บัฟเฟต์ ทำไมคุณ follow เขาอะ เพราะว่าคุณเชื่อเขาว่าเขามีกลิ่นมีอะไรก็ตามที่น่าสนใจ หรือแม้กระทั่งบริษัทตอนนี้เทคโนโลยีทำไมคุณเชื่อเมตา เขา invest โอ้โหมโหฬารจ่ายเงินเยอะมากเลยจะไปรอดหรือเปล่าที่ผ่านมาจะเจ๊งหรือเปล่าเงี้ย
ค่ะ
มันอยู่ที่ความเชื่อของคุณ ผิดถูกไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความเชื่อมันเป็นแล้วแต่คนที่คุณมองแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดคุณก็สามารถจะสลับตัวหรือเปลี่ยนตัวก็ได้อันเนี้ยจะเป็นหุ้นที่ยั่งยืนในการลงทุนของเราครับ
แล้วอะไรคือ red flag สำหรับพี่ถนอมศักดิ์ค่ะว่าถ้าบริษัทมี character แบบนี้ผู้บริหารมี character แบบนี้ไม่ใช่ละ
ก็อย่างแรกกำไรเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่บอก คือเวลาให้วิวเนี่ยสมมุติยอดขายจะประมาณ1,000 ล้านออกมาเนี่ย400 300คือมันห่างเยอะแล้วพอไตรมาสต่อไปก็จะพูดอย่างนี้อีก ซึ่งอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะหลีกเลี่ยงเลยว่า
เราให้โอกาสเขากี่ไตรมาสคะ
ปกตินะเราจะให้2 เพราะว่าที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าเวลานักวิเคราะห์จะเอาข้อมูลไปใส่ในประมาณการเนี่ย ถ้า input ที่ให้มาเนี่ยมันไม่ถูก มันก็ผิดตั้งแต่ต้นละกำไรที่คุณได้มันก็จะผิด ราคาที่คุณให้มันก็จะสูงเกินไปแล้วประกาศงบมาราคามันก็จะลง มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดซึ่งมันมี <laughs> ก็ต้องจับตาดูเพราะฉะนั้นในเชิงของนักลงทุน
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าควรจะไปเข้า Opp Day เพื่อที่คุณจะได้ เรียนรู้ว่า feeling ของมันว่าเอ๊ะผู้บริหารเขาพูดเนี่ยน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนคนนี้เก่งอันนี้น่าจะไปตามดูเป็นต้น แต่ไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยเราต้องไปตลอดเวลานะครับก็คือเนื่องจากว่าบางประเทศเราก็ไปดูไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องผ่านนักวิเคราะห์ซึ่งอาจจะผ่านนักวิเคราะห์คนที่เราชอบก็ได้คนไหนก็ได้ที่เขาคิดว่าคนนี้คนนี้เขาเก่งด้าน sector นี้คนนี้เขาเก่งด้าน sector นี้ไม่มีใครเก่งทุก sector อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผู้จัดการกองทุนเขาก็ใช้บริการว่าเขาจะดูคนนี้เขาจะตามคนนี้เขาจะตามฝรั่งคนนี้เขาจะตามเจ้านี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็น key สำคัญที่อย่างน้อยเราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
สุดท้ายนะคะ ในมุมของพี่หนอม ตลาดหุ้นไทยยังเป็นที่ที่จะลงทุนเพื่อ พลิกชีวิตสร้างความมั่งคั่งให้กับคนไทยได้ไหมคะ
คือถ้าพูดถึงในเชิงของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด ดีที่สุดยังไงเมื่อเทียบกับที่คุณใส่เข้าไปนะเช่นสมมติว่าผมลงทุนไป100บางทีผมอาจจะได้กำไรขึ้นมาใน 30% ภายในระยะเวลาอาจจะแค่เดือนหนึ่งหรือไม่ถึงก็ได้ คำถามว่าเราจะไปทำอย่างอื่นเพื่อให้ได้ผลตอบแทนอย่างเงี้ย มันยาก เพราะฉะนั้นมันยังเป็นสิ่งที่ จูงใจให้คนเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าลงทุนในหุ้นแล้วเนี่ยยังน่าจูงใจไหมผมก็ยังเชื่อว่ายังน่าจูงใจเพียงแต่ว่าพฤติกรรมการลงทุนของคุณหรือว่าคุณจะต้องมีการตั้งกฎเกณฑ์ของคุณเอง ถ้าผิดพลาดเนี่ยราคากี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะต้อง stop loss เพราะว่าผมจำได้เสมอสำหรับคนไทยนะซื้อหุ้นไทยซื้อโทษครับซื้อหุ้นเก่งมากซื้อได้ราคาต่ำ แต่ว่าขายเนี่ยไม่เก่งเลยทุกคนเหมือนกันหมด
ซื้อได้ขายไม่เป็น
ถูกเลยครับคือขายเนี่ยขึ้นไป 50% ก็ไม่ขาย 100% ก็ไม่ขาย จะมาขายตอนขาดทุน 50% ทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมด เพราะว่าทำใจไม่ได้เวลาแบบเคยเห็นราคาสูงๆซึ่งผมจะเรียนว่าในแต่ละเวลามันก็แต่ละช่วงมันก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขของตัวเราเองก็คือว่าเราจะต้องมีจุด stop loss เราจะต้องมี ตั้งคาดหวังว่ากำไรที่เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าปล่อยมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายก็คล้ายๆกันก็อันนี้ฝากไว้สำหรับนักลงทุนทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าคุณสามารถจำกัดความเสี่ยงขาลงได้ผมว่าโอกาสที่คุณจะขาดทุนมีน้อยครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ถนอมศักดิ์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ